ถ้าหันกินเลือดแต่มัน
เดี๋ยว
กินไอ้กินเหลือง
สวัสดีครับพี่น้อง จะพาไปกินซอยจุครับ วันนี้มางานบวชอ้ายครับ งานบวชลูกชายเพิ่นครับ จะพาไปกินซอยจุ เนื้องัวครับ
30 กีบ
30 กีบครับสิพันเนื้อครับตับเบิ้ลแล้ว มากินนำกันนะพี่น้อง ของแซ่บของแซ่บอาหารสิงโต ของแซ่บ เดี๋ยวจะพันในเบิ้งนะครับทำไงนะครับ นี่ ซอยคาเคียงครับนี่ ฉีกแบบนี้นะครับ นี่ ไปละ พันเข้าไปครับวันนี้โอ้ยสดๆครับ งัวขามาขึ้นครับ นี่ ของแซ่บ สุดยอดครับ
ซอยจุครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับพี่น้อง
อืม
ตูมตามพาหากินครับ
อ่า
ใช่ชัว มาแค่นี้
เอาแซ่บ
เสียวดิ
ตุยตุย
ใช่จุ เวลาไป
ดีครับดีดี
ครับบายบายวันนี้
แห่ก่อนแห่ก่อนแห่ก่อน
สุดยอด แซ่บ
ไหนเข้า
ในน้ำชาครับน้ำชา
มาอย่าง โอ้ยยังไงเขาบวชตีสี่ไหม
เอาไปสนิทนะครับพี่น้องสวัสดีครับ พอละ ดีดีเอ้ยสุดยอดเลยน้ำดี ดีแบบแซ่บเนื้อสดๆ
คือการกินวะ